โทรมาดูขนาดเตี่ย
เป็นตะไน
โอ้ตั้งแต่มีเจ้าของเนี่ยคักเนาะ
หลังเวลาหลังอาหาร
โอ้ยเนาะ
หานักเรียนโทรมาก่อนอาหาร
ผู้สาวอกหักเป็นแถบๆไว้อ้วน ตั้งแต่มีเจ้าของเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
ก็บ่อยากบอก
หลงรักคนมีเจ้าของตัว
ว่า เพิ่นเนาะว่ามีก็ได้
เออ
ปฏิว่านี้คือบ่เห็นตัวปฏิว่า
เออ โอ้ยเพิ่นเว้าได้ต่อเสมอเนี่ยเพิ่นมีเจ้าของ
ปฏิว่าตัวนี่ว่าบ่เห็นเมียแต่เที่ยวว่ามีเมียปฏิว่า
อืม ขึ้นแล้วป้าขึ้นอย่างนั้นมาคือสีชมพูอำตามเนี่ยบัดนี้ ผู้ใดถ่ายอยู่คอกพุ่นบ่เนี่ย
บ่มี
เฮาสิไปกันจังไดบัดเนี่ย
ที่อันนี้ไปรถ
<laughs>
บ่ต้องยัง
มาข่อยย่างถ่า
ที่
เออเจ้าขี่มาลัดเจ้าขี่มาลัดข่อยเด้อ
ที่ไปส่งดอก
เออ
สีนี้ผู้ไรควายของเพิ่น
<laughs>
เอานั่นมาอยู่เอาไฟมาอยู่
เออจะเอาข่อยเอาไฟมาส่งเจ้าอยู่ไฟโซลาร์เซลล์น่ะข่อยยืมเจ้าไปอัน เกี่ยวเขามื้อนั้น เอ้าเพิ่นสิผู้ใดเพิ่นสิ
เสียส่วนบ่เสียดอกเพราะว่า
เพิ่นสิขายที่ต้นน่ะพ่อวัด เพิ่นสิขายที่ต้นน่ะมองเนี่ยมาซื้อเอาเด้อนี่ข้างน้องเนี่ย อ้วนเพิ่นสิขายที่เด้อ
โอ้ยอยู่ว่าเด็ด
เอามาซื้อเอาเมีย
ที่จังไหนมาคือหก
<laughs> เพิ่นสิขายที่ต้นน่ะ
อีกครั้ง
เบิ่งเบิ่งนางงามจะขึ้นรถป่ะเนี่ย <laughs> โอ้ยราชรถมาเกยแล้วพี่น้องเอ้ยหิมะหิมะ ราชรถมาเกยแล้ว
ไปไป
กล้องขึ้นมาเนี่ย
มาจ้ะ <laughs> ขันเจ้าบ่ขึ้นจากแลน้ำก้นข่อยแล้วเนี่ย
ขึ้นไปรถ
โอ้สิ่งไปเลยเฮา
ไปอาราด
มาตรฐานมาตรฐาน
แกยังก็ได้แกให้ไปลงสีก็ได้ ไม่มีปัญหา
<laughs> สี่เศร้าสี่แรงเถอะ <laughs> โอ้ย
อิ่มหลายเนี่ยปันอึ้ง
เออ เออ
เป็นที่
ครึ่งเผาหน่อยเนาะ
อิ่มตัวบ่อิ่มบ่ได้ดอกนอนบ่หลับ
พี่น้องมาเด้อจ้า มาขี่รถสามล้อนะไม่อ้วนเลี้ยงควายน้ำกัน
นั่นอี โจ้โจ้ ที่ ที่ผมว่าจะขายนะนะ
เออ
จักก็จินาดีว่าดีเบื้องรถอิ่มบ่อิ่ม
เออ
หัวขาวน่ะให้ลูกมันหำน้อย
หนึ่งสอง โอ้นับบ่ถ้วน
เป็นเศษเป็นเสียไปแล้ว อันก็เลี้ยงหลายมันก็บ่คุ้มค่า
อีหลาน อีหลาหน่อยนี่ไหมยังกดมัว
เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหลายก็ได้เลี้ยงคือเก่าควายเนี่ย
อืม
ได้เครื่องซื้อที่ละ
รู้สึกว่าปีนี้เนี่ยออกแม่แพ้ลูกหลาย
ฮะ
ออกแม่แพ้ลูกหลายปีนี้น่ะ
เดือนหาก็ออกอีกนี่ นี่
เอา
เฮ้ย
เอาสาดกันแล้วนะ
อีเตี้ยนี่แอบบ่ดีเลยมึงอ่ะอีใหญ่กับย่านอีน้อยโอ้ยมันปึกไหล
อืม อืม ธรรมดาละเราก็เป็นเจ้าฝูงเนาะ
มันมาอยู่ก่อนอีเตี้ย
แม่เก่าแม่แม่กกแม่เข้าเนาะ
ได้ตัดฮอดเขาหมดแล้ว
อืม <laughs>
ไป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 
สำบายเนาะขี่รถเลี้ยงควายน่ะ โอ้สำบายสำบาย มาเถอะไอ้วัน
หื ม
ตะกี้เข่าบางนี่เป็นเข่าเลียกินควายได้เนี่ยเนี่ย
แม่นเขาเดียวโคตรกิน
ได้กินเสยได้เกี้ยวเสย <laughs> มาไล่ควายให้แม่แหลมเนี่ยเร็วๆ
นี่สนีน้อย
<laughs>
ใหญ่สนีน้อย
เออ
อันนี้ก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็บ่เคยถ่ายทำแบบนี้จักเทื่อดอก
ไปเด้อ
บ่จ้ะ รู้สึกว่าจราจรติดขัดแล้วนะคะ รถติดไฟแดงคุณนะ <laughs> รถติดไฟแดงแล้ว
อืม ง้อยดีๆนะเราง้อยรถเพิ่นนั่น เออ
<laughs> เจอเจ้าทินเนาะ
พอแล้วห้ำมาให้กิน
อืม โอ้ยนางนี่กกขาใหญ่เนาะคุณนะ
ฮะ
ม้วนมึงขึงมึงขึงดีดี เอาเอามันยังบ่เนี่ย
ไปเลยไปเลย ที่บ่แล้ววันนั้น
อืม <laughs> อีหนึ่งลงแล้วจ้า
เยี่ยมหน่อยสิ
<laughs> เอาลงแล้วบ่น่ะ
เอามาหน่อยมาจะใส่อีกควาย อ้าวมาหน่อยย่านควายบัดเนี่ย
<laughs> จักหมาจักควายพี่น้องเอ้ยแลน แลนต่ำกันคนนึงเพิ่งเพื่อ
ดูผู้นี้ควายอยู่
โอ้เจ้าเอาเข้าไปเนี่ยเต๋อ
นวัดมาขึ้น
นวัดมาขึ้นมานวัดมา
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นที่พ่อ
เอาสิเราสิสิ่งแล้วบ่น่ะเราเออ
ไปลาดดอกควายมันดีล่วง
โอ้ไปไป
โอ้โอ้เจอปะเด้อโอ้เจอเจอ
โอ้ย
ไปเลยไป
<laughs>
พอได้จะควายข่อยสีล่วงพ่อ
เออ เบิบสไลด์โค้งเบือบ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 โอ้โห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 
โอ้ต้องทำเวลาให้ดี แล้วมีระวังเด้อ
วานสิบ่เบรก ได้กำคาดไว้บ้างหัน เอาผูกใส่เนี่ย ผูกคอกนี่เตี๋ย
นี่ละ
ผูกในคอกบ่
เวียคอกนี่ละ
ปรึบปรึบปรึบ จอดใส่บ่เนี่ย
เรียกว่าไหน
โอ้โอ้เห็นไหมโอ้
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
โธ่
ตัวท่านว่าได้มัน
งานสิแหกโค้งไว้ว่างั้น
มันที่ว่าเขา
เจ้าคือง้อเป็นตะย่านแถววัน
เอ้าทั้งนุ่มเนาะ
ง้อมัน ง้อเป็นตะย่านเมียสไลด์โค้งอย่างเดียว
จอดรัดหวยจอดรัดหวยไว้
เมื่อกี้นี่โค้งอันตรายไหมเมื่อกี้เนี่ย
เลยไป
ง้อเป็นตะย่านไหมว่ามันสิเลยไป
เอามาจอดกันควยไว้นะมันกินเลื้อยไปพุ่น
โอ
เออ้เออเออเออ เออเออเออ เอามา
มันในไทยครับเนี่ยจัดเต็มเลย
ว่ามาอย่างนี้คนอยู่
ตะเวนย้อเสียงแล้ว
ก็จะได้จังคุณ
เมื่อเห็นครับลาบแบบนี้
ไปไปห้าไปแลกไว้ให้วันป้าตะสวรรค์แถวทั่วออกแม่แพ้ลูกแม่
แม่นบ่ล่ะ
ไปไล่ให้เราตัวเพราะว่า มาเลี้ยงซอยเราดอกเมีย <laughs> มาพี่น้องมามาต้อนควายซอยอ้วนเนี่ย มึงดูพุ่นน่ะ จากว่าตัวใดเป็นตัวใด เข่าแล้วปีนี้ก็งามอยู่เด้อล่ะตกมาปีนี้ โอ้พุ่นน่ะเพิ่นใส่รถเกี่ยวมาตรฐานนี่เลย ไปดอนปุ๋ยเตี้ย เอาตัวใดเข้าก่อน โอ้สะอ่อนควายเพิ่น เอา ตาลาขี่จักรยาน อ่อนขี่มอเตอร์ไซค์ ไอ้ลูกหลาหิไป เดี๋ยวเบิ่งหน้าส่องมองอยู่ เบิ่งนางนั่นบ่ทันได้อิ่มยังกินหญ้าอยู่เคี้ยวอยู่ บุยบุยอยู่ ไปไปไปเข้าคอกแล้วเร็ว ไปแม่เข้าคอก
เร็วเร็ว
เข้าคอกเข้าคอกแล้วเร็ว
มามองหน้ากัน
จังหวะ เอา <laughs> กะแม่นยางหิไป ไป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 
ตัวใดอังลางนี่
เนี่ย
เรียนเด็ก
อีนั่นล่ะอีอันบิ๊กบิ๊กไอฟาร์มนั่นล่ะ จ้ะ ดำดีดีตัวน่ะ ไปยี่ล่ะไป พากัน
ไปไป
เล็มลูกเขาลูกเขาขึ้นกำลังแสบเนาะ กำลังหวานอ้อยๆแสบๆมันๆ
ก็มีแฟนครับจมขึ้นฮอดได้อ้วนหลายก็เลยจัดเต็มมือเนี่ย
จ้ะ มาเลี้ยงควายซอยอ้วนควายดอนจ้ะพี่น้อง เขาเที่ยวกัน กำลังจัดคิวจ้ะ ตัวใดสิเขาก้อนเขาหลังจัดคิวอยู่ คุณตัวคุณน่ะมาเบิ่งทางนี้ โอ้ ฮิโถ ตาสะอ่อนแท้ <laughs> เอ้า อันนี้คือมาขวางนางงางอยู่จังซี่ล่ะไปแม่
ก็แม่นแล้วใส่ละเขาติด
จังหวะ
ไว้อะไรก็จัดระเบียบจักหน่อยครับ
เมียนจ้ะ
โอ้อาญาอยู่ไฟ โอ้ระบบหนักเลยไอ้อ้วน
เมียน โธ่ให้มันบ่ขายปีหน้าหลายกว่านี้นั่นน่ะเพราะว่า
โอ้สองเท่าเหรอ
สิบ่เป็นสามสิบกว่าพุ่นหรือบัดนี้ ไปเข้าไป นางไหนสิเข้าที่หลังหมู่ แสดงว่านางนี่เคยเข้าที่หลังหมู่ด้วยเนี่ย ไปไปเข้าคอก มีเอ็นเข้ามุมนี้ อืม ไปเข้าไป
ไอ้นั่นที่หลังเราที่นั่นนี่หันเขาชาติ
เดี๋ยว <laughs> เนี่ย
เอ็นเอ็นเอ็น
โอ้อีเลีย
ล้างแก่กันเสย
มันล้างแก่กันเสยอะ
ห่วงตัว
หวงสถานที่แล้ว
ห่วงเจ้าของเนี่ย
เอ
อืม
อ
โอ้ย
โอ้คือเป็น
แต่เข้ามาแตง
คือเป็นฝุ่นดีแท้เป็นพวกดีแท้เป็นตาเอาไป
แตงเข้ามาแม่แตง
เป็นตาเอาไปใส่อันปลูกผักดีแท้อ้วน
มาเอาแม่พี่เลี้ยง มาเอารถ
เนาะเป็นฝุ่นดีดีแม่ พุยดีดี
เข้าไปอีละบ่ซาดแล้วล่ะ
มันผูกแล้วล่ะ
แตงมา โอ้ยมันเป็นจิตจิตเป็นสิ่งของมันมาใส่หรอกอยู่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  อยู่
โอ้ยเนาะ
เออเออมันย่านหมู่
ก็เพราะอันพ่ออ้วนได้ตัดเขาไว้เนาะ ไม่ใช่เอ็นนะ
มันยังเอ็นเล้งหลังเกียน้องๆแล้วตัวใหญ่กว่าหมู่เด้
อืม จ้ะ
อืม
ตกมาปีนี้แล้วก็ขยายคอก
เนียน
ขยายคอก
จากตะกี้เป็นสองล็อกบัดนี้เป็นสามล็อกใหญ่ๆบัดนี้
จ้ะ
เอาบาดก็ได้เนี่ย
บาดเสาไอ้เสา เสาควายอ้วนจากจากเสาเนี่ยหนึ่งสอง
นี่สิ
สามสี่ห้า หนึ่งสอง สามสี่ห้าสี่ยี่สิบ ยี่สิบหลักเสาเพราะว่า
ยี่สิบต้น
จ้ะ
อืมเสายี่สิบต้น โอ้
ไปลูกพี่เลย
บรรยากาศ
น้ำเจ็ดหลงแม่กินน้องเจอสองแบบนี้
บรรยากาศ มามามา
ปล่อยมา
อืมถอยมา รู้สึกว่า อันอบเชยสิเริ่มออกกินแล้ว
เอ๊ะ
<laughs> ผูกใกล้เบิดทุกตัวไปบัดนี้
ถูกไปแล้ว
อืม อาดนางนี่ยังหีดนมเมียอยู่ นู้นคนน่ะ
มันเขาให้เขากินแล้วมัน
อืม จบไปบัดเนี่ย
มันขูดกินอยู่ว่าเขา
จบภารกิจไปบัดเนี่ย
ฮะ
จบภารกิจไปบัดเนี่ย
ก็ลังที่จกนี่ละ
เตะ
ก็อยู่ร่องทิ้งเหรอเขามาหนังกระได
เตะประตูรีโมทแล้ว โอ้ยประตูรีโมทเพิ่น ตอกลิ้นติบัดเนี่ย
ตกกี่ตัว
จากลิ้น
สาม
ออกก่อน ตึบ
เอ้ยระวังหัวได้เล่มนี่
อืม ว่าอยู่
เออ
ตึบ อืม ใส่ลิ้นนึงอ่ะ
เอาละจงไว้จะให้น้องกินมันบ่ให้กินหรอกมันต้องกวน
อืม อืม เอาพี่น้องมื้อนี้พี่แรมมี่กับไอ้อ้วนควายดอนก็ต้องลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้ามื้อนี้จบภารกิจมาเลี้ยงควายซอยอ้วนควายดอนจ้ะพี่น้องเอามื้อนี้เฮาสองคนก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
ครับ ได้กินของเขาเด้อ มึงมันจะได้กินบ่
อืม
ว่าได้ดูดหรอก แม่นจะแตกเดือดปวดอยู่นี่
ท้องอ่ะ
แม่นว่าท่านมันจะท้องใหญ่กว่านี้หรือ
มันอังลางแล้ว อืม
มันจะกินน้องมีจากน้องคุยโสนเขามึงมึง
ป๊า ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามเนี่ยว่าดอนจากตัวเดียวเนี่ย
หมดคือว่านับอย่างเฮ้ยพี่แหลม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ข้อยก็นับบ่คู่กันเนอะค่อย
สามแม่สามลูกมันเป็นหกเนาะ
หกแล้ว
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
เจ็ดแปดตัว
แปดตัว ดำเด้ดำเป็นสิบบ่
แปดตัวดำสิบเอ็ด ดำดำเก้า
อืม ดำเก้า
ไว้สิบเจ็ดตัว
อืม
ไม่ต้องตกใจดอกว่า มันผู้ใดว่าเครือกหลับเครือกนอนมาเบิ่งควายยันควายเหยียบกันในคอกของผมนี่เป็นสิบ
เดี๋ยวบ่เหยียบ
ว่าบ่ไม่เหยียบ จักว่าอย่างผมก็ไม่รู้
อืม
พุ่นเล่นอ้อมคอกผมย้ำเช้าตื่นขึ้นมาว่าเป็นหมาน้อย
อืม
บ่เป็นหยัง
<laughs>
แต่ว่าบ่พูดว่า ก็ตัวอาจจะเหยียบก็สิมีแต่ว่าตั้งแต่ผมเลี้ยงหมานี่บ่เคยเหยียบจักเที่ยออกในคอกตลอด
ยังสุดตัว
ยังสู้ๆ
อืม
แต่ว่าจะเป็นขี้เหี้ยน
<laughs>
เพียงขี้เหี้ยนนี่ผมเป็นทุกตัวเราก็หน่อยผมขี้เหี้ยน
ไปปะเนี่ยเฮา ขึ้นรถตะปะเนี่ย
ก็เดียวแปลวปลัดน้ำพันเปียก
<laughs>
เปียกน้ำพันปลัดนี่
รุ่นเปิดประทุนหมดเด้ <laughs> หลังคาไม่ต้อง <laughs> สบาย
ไปถือเป็ดมาพร้อมว่าได้หรอกหมาลักกินเลยเปิด
เออ
ไปในครอบครัว
เออ
มันเมาเป็นไอ้โคก
<laughs> วางหันเราเฝ้าน้ำไฟสิดอก <laughs> บื้อ ปวด ยังผิวยังผิว
ไปที่ผีตัว
เออ
สร้างยุทธตัวน่ะ
ไกล ไกล รถเราอยู่ตรงนี้ เอาเรื่องเอาไม้ออก